ดีใช้ครับแค่นี้ครับ แค่นี้ครับ แค่นี้พอ พอไหมดีไหม
ก็ไม่ได้เคยใช้
ไม่เคยใช้เออ
ถามมันดีได้ยังไงอ่ะ
โอเค
เออ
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 ใช่ไหม
ต้องถามอ่ะ
เออทำให้
ไม่ถามนะ
ดีครับพี่พ่อใช้เลย เอ๊ะ เป็นหาแล้วมันไม่บอกเลยว่ามันดีไงวะนะ
ดียังไงไม่รู้
เออไม่บอกเลย โอเคครับผมอย่างนี้นะทำความเข้าใจก่อน นะครับอ่าที่นี่ปลูกอะไรบ้าง นะ ที่นี่ปลูกอะไรบ้างมีข้าวโพดมีไหมใครมีข้าวโพด
มีข้าวโพดมีข้าว
ข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดข้าว
ข้าว
ใครมีถั่ว
ถั่ว อ้อย
ถั่วฝักยาว
อ้อยด้วย
มันสำปะหลัง
มัน โอ้ มันแล้วมีอะไรบ้างยาง
ยางนิดหน่อย
ยัง
ยางมีไหมยางพาราเนาะ
ค่อยมี
แล้วแม่แม่ปลูกอะไร
ปลูกข้าว
ข้าวข้าวจุดที่แถวแถวข้างล่างมีข้าวนะ คือเมื่อสองปี สองปีที่แล้วเนาะผมขึ้นไปข้างบน ไปขยายที่ท่าด้วงข้างบน ข้างบนก็เขาก็ทำพวกข้าวโพด พวกอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็ได้ ได้ลงตามลูกพี่นะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณก่อนนะทางธกส นะครับท่านหัวหน้า แล้วก็สกตที่ให้โอกาสนะโอกาสสินค้า ถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียน แล้วไม่ดีไม่สามารถ มาบอกตรงนี้ได้มันก็คือสินค้าตลาดถูกไหมพ่อ นะฮะ มัน ปัญหาของมัน คือหัวไม่ใหญ่ บางทีเน่าบ้างนะพ่อ
ครับ
เป็นเพลี้ยบ้างหมด ตัดภาคธรรมชาติไปนะผมไม่พูดธรรมชาติคือวัดดวงไป มันมีปัญหานะครับหัวไม่ใหญ่แก้ได้ นะครับแก้ได้ หัวไม่ดกแก้ได้ รากเน่าโคนเน่า แก้ได้ เออแก้ได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกทีหลังว่าอะไรข้าว ข้าวส่วนมากเป็นเชื้อราคอรวงนะไม่แตกกอ รากไม่เดินถูกไหม ลักษณะข้าวจะเป็นอย่างนั้นปัญหามันมันมี อ้อย อ้อยต่อสองต่อสามต่อสี่ต่อหนึ่งไม่ต้องห่วงต่อหนึ่งมันแตกกออยู่แล้ว ต่อสาม ต่อสองต่อสาม บางทีไม่ ซี ซี เอส ไม่ได้ ไม่หวาน ซี ซี เอส ไม่ได้น้ำหนักก็ไม่ได้ เนาะ แล้วอะไรอีก ข้าวโพด ฟันหลอไม่สุดเม็ดมีไหม มีไหม
มีมีครับ
มีไหมพ่อ พ่อปลูกอะไรเอ่ย ข้าว ข้าวไม่ได้น้ำหนักมี บางทีเกิดจาก ศัตรูพืชก็มีนะแมลงก็มี นะเป็นภาวะภาวะแต่ อันนี้มาเป็นแลกเปลี่ยนกันเพราะว่าผมก็ทำเกษตรเหมือนกัน คือผมทำที่พิจิตร ทางสกตให้โอกาสมาก็มา มาทำที่นี่ ก็เลยแบบว่าไม่ใช่ว่าเราเก่ง ไม่ใช่เราเป็นปราชญ์แต่มาแลกเปลี่ยนกันและทำเกษตรแบบเชิงป้องกันคือผม เราไม่ได้ทำเกษตรแบบเชิงวัดดวง ผมไม่วัดดวง คำว่าวัดดวงหมายว่าปล่อยตามธรรมชาติมันเกิดผลผลิตเท่าไหร่ก็ช่างมัน แต่ถ้าเกิดเราประการเตรียมเตรียมความพร้อมเตรียมดิน มีเทคนิคดีๆมาบอก อ่า ผมจะบอกทุกเทคนิคมันไปก็ไม่มีเวลามาเป็น สามสี่ ชั่วโมงเอาสั้นๆนะครับถ้าเกิดว่าที่นี่ถ้าเป็นข้าว เก่ง ต้องลากขาวและเดิน ทำยังไงให้รากขาวเดิน ข้าวประเด็นอยู่ที่รากอย่างเดียวข้าว ไอ้ตัวนี้ กับตัวนี้ ตัวนี้ทำให้แช่ข้าวแล้วงอกออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วข้าวแตกกอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นตัวป้องกันเชื้อรากับแบคทีเรียของข้าว สำหรับข้าวมันแตกแขนงแช่ท่อนพันธุ์ ข้าวโพด ใบเขียวไว ไม่ต้องกลัวหนอน ไม่ใช่ป้องกันหนอน เป็น อาหารทางใบ เป็นชีวภาพปลอดภัย ถ้าถ้าข้าวโพด ทำยังไงให้ต้นมันสูงและใบเขียวหนอนก็ไม่กวน ถูกไหม มันจะลดยากันแมลง แต่ถามว่าหนอนไม่มีโกหกไม่ใช่ยากันหนอน มันทำให้โตไว แตกแขนงแล้วก็ใบเขียวไวคืออันนี้ นะครับมีอะไรอีกข้าวโพด ข้าวโพดแล้วอะไรอีกครับ เมื่อกี้ อ่าอ้อย อ้อยตัวนี้ทำให้แตกกอเพิ่มน้ำหนัก